สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาทำพริกไทยเก็บเอาไว้กินได้นานๆนะคะ ทำให้สีเขียวสดค่ะ บางทีซื้อมาเก็บไว้ก็ดำหมดนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเก็บไว้ค่ะ ตอนนี้ตั้งน้ำนะคะ ให้เดือดจัดๆเลยค่ะ น้ำเดือดจัดแล้วเราเอาพริกไทยใส่ลงไปเลยนะคะ คนหน่อยค่ะ ต้มสักครู่ให้เขาสุก น้ำเริ่มเขียวๆแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นค่ะ ใส่ในนี้เลยค่ะ น้ำที่ใส่น้ำแข็งไว้นะคะ แช่เย็นแล้ว ก็จะได้เขียวสดแบบนี้ค่ะ เราก็เก็บใส่ถุงนะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นค่ะ ถ้าทำจำนวนเยอะก็ใส่ช่องฟิตได้นะคะ ซื้อมาทีไรดำทุกที พริกไทยกินไม่ทันนะคะ ต้องทำแบบนี้ไว้ค่ะ เขียวสดตลอด ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบฝากกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมูในอวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ